สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเอาสูตรตำโคราชค่ะ ตำโคราช เอากระเทียมลงไปสี่กลีบค่ะ บักพริกสดค่ะ สองหน่วย ตามด้วยพริกสดจ้า ถั่วลิสงจ้า บักถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว เด็ดๆ เด็ดลงไป อ้าว บักเขือเทศ บักเขือช่อ บักเขือส้มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยั่วๆ ยั่วๆ ยั่วๆ อย่าเฮ็ดแฮงเด้อค่ะ มันสิฟงเข้าตา ตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะ น้ำมะขามค่ะ เต็มกระบวยเด้อ เต็มกระบวย อันนี้ก็เต็มกระบวยจ้า สูตรนี้สูตรตำ บักนาวหน่วยหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง บีบใส่เลยค่ะ ใส่เปียงเข้าไปนำสองเปียงนะคะ หนึ่งลูกกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็บีบลงไป บีบลงไปนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ สูตรนี้เปรี้ยวหวานนัวปลาแดกค่ะ แล้วก็ใส่บักหุ่ง บักหุ่ง บักหุ่งดำเนิน ยั่วๆ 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 กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้ง ใส่ลงไป บักเขือเปราะด้วยนะ จะครึ่งลูกนะคะ ยั่ว อ้าว ยั่ว อ้าว ยั่ว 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 หลังจากนั้นก็ตักค่ะ ตัก ตักใส่ถ้วยลายค่ะ ตักใส่ถ้วยลาย ซิมเบิ่ง แซ่บ